ข้อ 5 อนุกรมที่กำหนดให้ได้แก่ 13 15 19 25 32 และ 43 โจทย์อยากทราบว่าอนุกรมที่กำหนดมาให้นี้จำนวนใดที่ไม่สอดคล้องนะคะ ถ้ามองดูอนุกรมที่ให้มาจะเป็นอนุกรมที่เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ นั่นคือ 13 ไป 15 อนุกรมเพิ่ม 2 15 เป็น 19 อนุกรมเพิ่มขึ้น 4 นะคะ 19 20 ไป 25 อนุกรมเพิ่มขึ้น 6 25 เป็น 32 อนุกรมเพิ่มขึ้น 7 และ 32 นะคะ เป็น 43 อนุกรมเพิ่มขึ้น 11 นะคะ ถ้าพิจารณาจากจำนวนแรกนะคะ อนุกรมเพิ่มขึ้น 2 4 6 ซึ่งเพิ่มขึ้นทีละ 2 ถ้าหากอนุกรมนี้เราเปลี่ยนจากนะคะอนุกรมที่เพิ่มขึ้น 7 เป็น 8 และเป็น 10 จะทำให้ตัวเลขหนึ่งนะคะ เปลี่ยนแปลงไปคือ 32 32 นะคะ จะกลายเป็น 50 25 บวก 8 นะคะ จะกลายเป็น 33 ซึ่งถ้าจำนวนนี้เป็น 33 และอนุกรมเพิ่มขึ้นอีก 10 จะเป็นตัวเลข 43 คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั่นเอง ดังนั้นตัวเลขที่ผิดปกติหรือไม่สอดคล้องกับจำนวนอื่นคือ 32 นั่นเองนะคะ